มานะครับ ติดตามกันกับสระน้ำที่ลึกมากๆครับ
ทำสถิติ Guinness Book ด้วยใครอยากจะไปเรียนดำน้ำก็เชิญนะคะ ติดตามใน ไฮโซ Happening ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน ไฮโซ Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะที่มีเรื่องราวมาเอาใจคนที่ชอบกีฬา adventure อย่างดำน้ำด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวของการดำน้ำนะคะ มาที่เรื่องราวข่าวของ Vogue Thailand กันก่อนค่ะ กับเรื่องราวกว่าจะเป็นวันนี้นะคะของ Vogue Thailand ไปฟังจากพี่ฟอร์ดค่ะ อยู่บนแผงหนังสือไทยมาได้ปีกว่านะคะกับ Vogue Thailand ค่ะ ยังคงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบนะคะ เป็นธรรมดา งานนี้บรรณาธิการคนเก่งคุณฟอร์ดกุลวิทย์เลาสุขศรีเผยที่ผ่านมาค่ะ เป็นการทำงานที่หนัก เพราะว่าการทำหนังสือสักเล่มให้ถูกใจคนทุกคนนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ว่าปีกว่าๆที่ผ่านมานี้ค่ะ มีการปรับจนเป็น Vogue Thailand ในวันนี้ค่ะ
แฟชั่นหรือ beauty อย่างเดียวด้วย เราเราโดยเฉพาะ อันนี้คือความคือความพิเศษนะครับ
ปีกว่าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ครึ่งปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะครับ กับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วก็เศรษฐกิจนะครับ แต่เราก็กัดฟันสู้นะครับ ก็คิดว่าไปในไปในทางที่ดีนะฮะเราก็ต้องเราก็ต้องคำนึงถึงว่า จริง ๆ แล้วคนอ่านเนี่ยอยากเห็นความเป็นไทยในในบริบทของความเป็น international คือมันจะต้องผสมกันให้ได้ ยากมากแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ คือคือสิ่งที่เราปรับก็คือปรับในเรื่องรูปแบบนะครับ เราจะเห็นได้ว่า Vogue ฉบับแรกกับฉบับวันนี้เนี่ยหน้าตาจะไม่ไม่เหมือนกันแล้วคือการทำนิตยสารบอกไปตั้งแต่วันแรกแล้วการทำนิตยสารเนี่ยมันจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะค่อยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า evolve เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็ กลายร่างมาเป็นถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่า พอใจแล้วครับ
สำหรับ Vogue Thailand นะคะ ก็ถือว่าเป็นนิตยสารอันดับหนึ่งฉบับหนึ่งของไทยค่ะ ที่มีการพัฒนาจากปีที่แล้วนะคะ จนมาถึงปีนี้เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ เพราะว่าเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะคะ